ปัญหาที่ส่งผลต่อร่างกาย หลังจากได้รับว.ซหรือวักซวยเข้าไปเนี่ย อาการคือตอนนี้ หายใจไม่อิ่มแน่นหน้าอก แล้วมีหลายท่านเนี่ยเคยบริจาคเลือดได้เนี่ยไปบริจาคเลือดไม่ได้ เลือดจะเกิดการแข็งตัวและเป็นลิ่ม คือเขาจะมีการเจาะออกมาเนี่ยเลือดเนี่ยสีดำเลยนะฮะแปลว่าเลือดเนี่ย ไม่ผ่านระบบการฟอก มันฟอกไม่ได้ แปลว่าในร่างกายเนี่ยมีสารพิษตกค้างอยู่ แล้วก็แขนขาอ่อนแรง อาการที่ผมเจอบ่อยก็คือข้างที่ได้จิ้มลงไปเนี่ย จะยกแขนไม่ขึ้นและจะปวดข้างในเนี่ยปวดมันเหมือนมีอะไรเนี่ยขวางอยู่ แล้วเหมือนมันหลายท่านเนี่ยผมสอบถามเหมือนเขาบอกว่าเหมือนมีแผ่น ชิปแผ่นฟิล์มอะไรเนี่ยอยู่ในเนี้ย แล้วยกไม่ขึ้น หลายท่านเนี่ยใช้ชีวิตไม่ได้นะครับนอนติดเตียงเลยก็มี แล้วก็เกิดอาการมะเร็งเนี่ยเยอะมาก มะเร็งกระเลิมแล้วก็งูสวัสด์ หลายท่านพูดไม่ชัดก็มี จมูกไม่ได้กลิ่น แล้วก็ปลายลิ้นชาส่วนใหญ่แล้วที่พบเนี่ยคือปลายประสาทชาและปลายประสาทไม่รับรู้เรากลับเหมือนเรากลับคืนสู่ความเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติให้ธรรมชาติเยียวยาเราให้ธรรมชาติบำบัดเรากลับคืนสู่ภูมิปัญญา ที่บรรพบุรุษเราเนี่ยได้ศึกษาและให้ความรู้ตรงนี้ไว้ครับผมสัจธรรมคุณธรรมธรรมชาตินะครับ วันนี้ผมจะมาแบ่งปันประสบการณ์จาก การเจอเคสผู้ป่วยที่มีอาการผลข้างเคียงจากพิษจากว.ซ หรือวักซวยนะครับตอนนี้ ผู้ที่ประสบการณ์ที่ผมเจอก็คือมีอาการแน่นหน้าอกเลือดลมไม่เดินไปบริจาคเลือดไม่ได้เลือดเป็นริ่มเลือด มีอาการปลายประสาทมือเท้าชานะครับ และเกิดอาการวูบโดยฉับพลันซึ่งตอนนี้มนุษยชาติเนี่ย เริ่มได้ผล ข้างเคียงจากสิ่งนี้ จากสุขภาพดีๆนะครับก็มีอาการที่โรคตามมาตอนนี้ที่ผมเห็นนะครับที่ผมประสบพบเจอมีอาการเริ่ม มะเร็งงูสวัสด์ แขนขาอ่อนแรงตาผ้ามัวบางท่านเนี่ยตาบอดอาการข้างเคียงก็คือแน่นหน้าอก แน่นหน้าอกแล้วหายใจไม่ออกหายใจไม่ออก ตอนนี้ผมจะมาแบ่งปันเรื่องภูมิปัญญาว่า ในโบราณกาลเนี่ย ท่านจะใช้สมุนไพรในการขับพิษ เนี่ยผมจะมายกตัวอย่างก็คือตัวนี้จะเป็นรากหญ้านางแดง นะครับ ตัวนี้เป็นรางจืดต้นไม่ใช่รางจืดเถานะครับคนละอย่างกัน อันนี้คือเถาสบู่เลือด เถาสบู่เลือด พูดถึงสรรพคุณเนี่ยสรรพคุณเนี่ย รางจืดต้นเนี่ยมีสรรพคุณเนี่ยล้างสารพิษ สารกัมมันตภาพรังสี หรือว่าคนที่ ติดสารเสพติดมานาน พิษสุราเรื้อรังอย่างเงี้ยขับได้ครับ อาการเบื่อเมา เนี่ยเมื่อสามรากนี้มารวมกัน สามารถขับพิษได้จริงๆแล้วชนิดเดียวเนี่ยก็สามารถขับได้แล้ว เมื่อมารวมสามรากเนี่ยสรรพคุณเนี่ยมันจะทวีคูณเข้าไปอีก นะครับเดี๋ยวผมจะมา แบ่งปันวิธีการใช้ อันนี้เขาเรียก หรือว่า เนี่ยทำจากดินนะครับดินที่เผา ดินที่เผาต้องใช้อุณหภูมิถึง800องศานะครับในการเผา เรามีน้ำ1ขวดนะครับ เราเทน้ำลงไป เราจะใช้น้ำเป็นตัวหล่อลื่น ในการฝนนะครับ นี่ราก <coughs> ดูอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ก็จะมีลักษณะนี้ เพื่อเป็นตัวขูด ให้ยานี้ออกมานี่ครับขูดเข้าไป ตัวยาเนี่ยเริ่มออกมาแล้ว ตัวยาจะเริ่มออกมาน้ำจะเริ่มเปลี่ยนสี วิธีของ หมอชาวบ้านหรือภูมิปัญญาชาวบ้านเถาสบู่เลือดนะครับ ซึ่งหายากมากตัวนี้
พอเราได้เทใส่แก้ว
เพื่อในการรับประทานง่ายเราสามารถนำน้ำเปล่าเนี่ยเจือจางเข้าไปได้
แล้วก็ดื่มเลย
นี่ครับสรรพคุณของเขาก็คือจะไปช่วยล้างพิษ ในอาการที่ตอนนี้มนุษยชาติเนี่ย ได้รับผลกระทบ